สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรักษาไก่หน้าซีดหน้าจางครับแบบวิธีง่ายๆนะครับผม โดยนะครับวิธีการรักษาง่ายครับ ผมจะใช้เพียงสองอย่างนะครับผมจะหายภายในเจ็ดวันนะครับ ไก่ที่หน้าซีดนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะใช้นะครับ น้ำแดงนะครับ สองนะครับผมวิตามินนะครับ ที่ผมใช้นะครับ วิตามินตัวนี้นะครับ โดยนะครับวิธีการใช้นะครับผมผมจะให้นะครับ ยาวิตามินนี้นะครับ ประมาณวันละสี่หยดนะครับผม แล้วตามด้วยน้ำแดงนะครับ ประมาณเจ็ดหยดนะครับ ตอนนี้เราจะให้ทุกวันนะครับผมประมาณเจ็ดวันนะครับ จากไก่ที่หายหน้าซีดหน้าจางครับจะก็จะหายไปนะครับผม เพื่อนๆลองสามารถใช้ดูได้นะครับผม เพราะผมทำมาแล้วนะครับ หายทุกตัวนะครับผม ยังไงฝากเก็บความรู้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ